ครูวีทำสบู่ล้างหน้าใช้เองมา 3 ปีแล้ว ใครที่มีสมุนไพรอย่างเช่นใบบัวบก ใบเตย ใบย่านาง ใบตำลึง ว่านหางจระเข้ ขมิ้น ครูวีแนะนำทำสบู่ล้างหน้าใช้เอง ครูวีศึกษาวิธีทำสบู่ล้างหน้า ทำเอง ใช้เอง ทดลองทำมา 3 ปีแล้ว ปีนี้ปีที่ 4 ถูกกว่า ใช้แล้วดี และเราไม่ต้องใส่สารเคมีที่เป็นอันตราย อย่างเช่นสารเพิ่มฟอง สารกันเสีย เราก็จะได้สบู่ที่มีความเป็นธรรมชาติมาก ช่วยลดเสียว ลดฝ้า ลดกระ และให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดี ชะลอการเกิดริ้วรอยบนใบหน้า ลดการอักเสบ ทำให้สิวยุบตัวเร็ว ลดการเกิดสิวใหม่ และนี่ก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด เป็นหัวเชื้อสบู่ที่ครูวีทำเรียบร้อยแล้ว มีส่วนผสมของน้ำมันมะพร้าว น้ำมันละหง วิธีทำง่ายมาก นำหัวเชื้อสบู่ 1 กิโลกรัม ใส่ในถ้วยอลูมิเนียม นำไปละลายในไมโครเวฟ พอหัวเชื้อสบู่ละลายเรียบร้อยแล้ว ใส่สมุนไพร 100 กรัม หรือ 1 ขีดไม่เกินนี้ เป็นสมุนไพรอะไรก็ได้ ใบบัวบก ใบเตย ใบย่านาง ว่านหางจระเข้ ขมิ้น มีอะไรก็ใส่เท่าที่มี เป็นสมุนไพรที่เรานำมาปั่นแล้วกรองเอาเฉพาะน้ำ หลังจากนั้นก็นำไปเทใส่ในพิมพ์ พอแข็งตัวแล้วแกะนำไปใช้ได้เลย สบู่ล้างหน้าที่ร้านค้าทั่วไปจะตกอยู่ที่ก้อนละ 50 บาทถึง 150 แต่หัวเชื้อสบู่ที่ครูวีทำแล้วจะได้ทั้งหมด 24 ก้อน ตกอยู่ที่ก้อนละ 8 บาท ถูกกว่าไปซื้อที่ร้านค้าทั่วไป และมีความเป็นธรรมชาติเหมาะสำหรับคนที่แพ้ง่าย